เพลิงนรกเส้าหลินตอนที่ห้า สามเดือนแห่งความเงียบสงบได้ปกคลุมอารามหงส์แต่มันเป็นความเงียบที่หลงเหลือ จากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พระสงฆ์ที่รอดชีวิตทำงานอย่างหนักเพื่อบูรณะอารามแต่รอยแผลที่ลึกที่สุดยังคงอยู่ในใจของทุกคน เอ็นเสี่ยวมู่ในวัย สิบสาม ปีไม่ได้ฝึกฝนวิชากังฟูอีกต่อไปตามคำสั่งของพระอาจารย์ทรงอานเขากลายเป็นผู้ดูแลจิตวิญญาณของอารามหน้าที่ของเขาคือการตื่นแต่เช้ามืดเพื่อกวาดลานและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนั่งสมาธิและคัดลอกคัมภีร์ธรรมะ แม้ข้าจะไม่ได้ใช้ดาบแต่ข้าได้พรากชีวิตไปมากมายด้วยฝ่ามือนี้เสี่ยวมู่คิดขณะมองฝ่ามือของตนเองที่ยังคงแข็งแกร่งราวเหล็กกล้าพระอาจารย์ทรงอานมองดูการเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวมู่ด้วยความเข้าใจท่านรู้ว่าหนทางที่จะก้าวข้ามความโหดร้ายของสงครามได้คือการปล่อยวางอาวุธ เช้าวันหนึ่งพระอาจารย์ทรงอานเรียกเสี่ยวมู่เข้าไปในห้องพักส่วนตัวของท่านห้องนั้นเรียบง่ายมีเพียงแท่นบูชาและเสื่อทาทามิเก่าๆท่านยื่นเครื่องรางพยัคฆ์ดำที่ยึดมาจากเฮยหูในวันนั้นให้เสี่ยวมู่ดูมันถูกห่อหุ้มด้วยผ้าไหมสีเหลืองอย่างดี ความโกรธแค้นและความอยุติธรรมเหล่านี้คือรากเหง้าของความชั่วร้ายที่แท้จริงไม่ใช่ตัวบุคคล ท่านหยิบกระบองไม้เก่าๆอันหนึ่งขึ้นมาแล้วมอบมันให้เสี่ยวมู่กังฟูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กระบองแต่อยู่ที่จิตใจ เจ้าเคยใช้กังฟูเพื่อต่อสู้กับชีวิตแต่ตอนนี้เจ้าต้องใช้กังฟูเพื่อฟื้นฟูชีวิตจงออกเดินทางเถิดเสี่ยวมู่เดินทางไปยังดินแดนที่ความอยุติธรรมยังคงอยู่ท่านมอบจดหมายปิดผนึกให้เขาหนึ่งฉบับ การเดินทางพาเสี่ยวมู่ไปยังทางใต้ของจีนเขาเปิดจดหมายที่ระบุถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ถูกผู้มีอิทธิพลเรียกร้องค่าคุ้มครองเมื่อเสี่ยวมู่ไปถึงหมู่บ้านเขาเห็นความยากจนและความหวาดกลัวอย่างชัดเจนยู่หลานผู้นำหมู่บ้านหญิงชราที่กล้าหาญเล่าเรื่องความเดือดร้อนให้ฟัง เช้าวันต่อมากลุ่มผู้มีอิทธิพลราวสิบคนนำโดยฮู่ลี่ชายร่างใหญ่ที่ถือแส้หนังก็มาถึงหมู่บ้านวันนี้พวกเราจะมาเก็บค่าคุ้มครองใครที่ไม่จ่ายก็จะได้ไปอยู่กับดินฮู่ลี่ตะโกนข่มขู่ชาวบ้านตกอยู่ในความหวาดกลัวแต่ทันใดนั้นเสี่ยวมู่ก็เดินออกมา เมื่อกลุ่มผู้มีอิทธิพลพุ่งเข้าใส่เสี่ยวมู่ไม่ได้ใช้เพลงกระบองมังกรที่รวดเร็วและไร้กาจแต่เขาใช้เพลงกระบองปัดเป่าพลังที่เน้นการหลีกเลี่ยงและการทำลายสมดุลเขาสะกิดอาวุธของศัตรูทำให้ดาบและมีดขอ เสี่ยวมู่ใช้ฝ่ามือผลักเบาๆไปที่หน้าอกของฮู่ลี่ ทำให้เขาลอยกระเด็นไปตกกองอยู่กับพื้นดินอย่างน่าอับอายไปเถิดจงละทิ้งความโลภและความอยุติธรรมเสี่ยวมู่กล่าวด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบเขารู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงในใจนี่คือหนทางแห่งธรรมะ โปรดติดตามธรรมะพลิกฟ้าการเดินทางของพระเสี่ยวมู่